สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหน ทายสิเอ่ย นี่ครับ เราไม่ได้อยู่ที่ภาคอีสานนะครับ เราอยู่ที่ภาคตะวันตกอะก็คือจังหวัดกาญจนบุรีครับนี่เราก็มีพญานาคด้วยนะกาญจนบุรีเราเนี่ย ตรงนี้ก็เขาเรียกว่า วัดเขาสูงแจ่มฟ้าอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีครับ เราก็ผ่านเข้ามาหน้าวัดเราก็จะเห็นเลย สมเด็จพระพุทธจารย์โตฮะองค์ใหญ่ ตรังตรางานอยู่ครับ แล้วก็มีพญานาค ล้อมรอบอยู่ด้านหน้าฮะสวยงาม เข้ามากราบไหว้กันได้ครับ เป็นองค์สีขาวๆมากราบไหว้บูชากันได้นะครับ แล้วก็ต่อจากสมเด็จพระพุทธจารย์โตแล้วก็ด้านหลังเลยด้านหลังเลยครับขึ้นไปบนเขาเลยครับ ถ้าเราขับรถมา เราก็ขึ้นไปบนเขาก็ได้ครับ แต่ตอนนี้เขามีสะพานเป็นแบบสกายวอล์กเขาเรียกสะพานรวยฮะก็จะลงไว้ตัวหนังสือ ที่เห็นที่เขียน ตอนนี้ครับเส้นนี้เขาปิดปรับปรุงฮะพอเปิดตอนนั้นเปิดมาก็รู้สึกจะใช้แผ่นตะแกรงเหล็กที่มันเล็กสักหน่อย ก็เลยทำให้ดูไม่ค่อยแข็งแรงฮะก็เลยปิดปรับปรุงฮะตรงนั้นก็เรียกสะพานเลยรอเรือวอแหวนนี่ฮะแล้วก็มายอยักษ์เนี่ยฮะเป็นสกายวอล์กที่ลงมาจากหน้าองค์ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ครับนี่ครับข้างบนก็เป็นสกายวอล์กเหมือนกัน เอาไว้ยืนให้เสี่ยวเล่นนิดหน่อยครับเมื่อก่อนเป็นแผ่นกระจกหนา ก็จะดูหวาดเสียวมากกว่านี้ฮะแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วฮะมีตะแกรงรอง ก็เลยดูไม่ค่อยหวาดเสียวเท่าไหร่ครับ มาด้านหลังเป็นภูเขาฮะปกติก็จะจัดงานประจำปีกันทุกปีข้างบนก็จะมีพญานาคอีกครับพญานาค แล้วก็พระราหู แล้วก็มีร้านกาแฟก็กาแฟบุญข้างบนฮะจะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งสวยงามครับ อันนี้เราก็อยู่ด้านหลังองค์สมเด็จพุทธจารย์โตฮะตอนนี้เมื่อเช้าครึมๆอยู่ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วพอแดดเริ่มออกก็ยังไม่ร้อนมากทำให้เรายังสามารถถ่ายรูปสวยๆงามๆได้ฮะนี่ฮะอ๋อซูมใกล้ไปหน่อยฮะนี่เป็นไงฮะบรรยากาศ มือใหม่หัดซูม <laughs> นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ ที่เขาสูงแจ่มฟ้า อำเภอท่ามะกา กาญจนบุรีครับ ก็เป็นเปิดประตูสู่เมืองกาญ ก็แวะท่ามะกาก่อนครับ พอเสร็จจากนี่แล้วเราก็ไปวัดเขาช่องเนี่ยเข้ามา แล้วเราก็จะวนออกไปวัดหนองตากยานะ หลวงสมเด็จพุฒาจารย์โตองค์ใหญ่ สีเหลืองทองตั้งตระหง่าน แล้วก็วนย้อนขึ้นมาหน่อย มาวัดถ้ำเสือ ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นเลยถ้ำเสือ แล้วก็พอเลยวัดถ้ำเสือ ก็ถ้ำเขาน้อย บ้านถ้ำ ถ้ำมังกรทองอะไรไล่ไปเนี่ยเรื่อยไปนะครับ ก็จะทะลุไปนู่นเนี่ยในเมืองกาญเราก็ไปชมสกายวอล์กที่เมืองกาญ แล้วก็เสร็จแล้วก็เราก็ไปถ้ำเขาปูน แวะชมกาแฟ แวะกินกาแฟ แล้วก็เลยไปกินข้าววัดเมตตาธรรม มีโรงทานโรงเจ ก่อนจะกลับก็แวะขวามือเป็นวัดถ้ำภูว่า แล้วเราก็มาล่องแพกันที่หน้าเมือง ก็ถือว่าเป็นทริป 1 วัน 1 คืน ที่สวยงามนะครับ ก็ถือว่าได้เที่ยวคุ้มนะครับ ตามที่ผมบอกอะเรามาล่องแพด้วยแต่เรามาก่อนเนี่ย มันจะเช้าหน่อย ก็มาเที่ยวตามวัดเนี่ยแล้วอย่างที่ผมบอกก็ให้วนไปนะ แล้วขากลับเราขึ้นจากแพแล้วก็วนไปวัดหินแท่นลำภาชี วัดสีขาวๆสวยๆแล้วก็กลับออกมาก็มาถ้ำเขาชะอางไหว้เทพเจ้าเฮ่งเจียที่กำลังเป็นอันซีนฮิตๆกันอยู่ วัดอยู่ตรงข้ามกันแล้วครับ แล้วก็เราก็สามารถวนกลับออกไปกรุงเทพได้ โดยสวัสดิภาพ มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับอำเภอท่ามะกา วัดเขาสูงแจ่มฟ้ากาญจนบุรีครับผม